เอาไปจังไดมาจังไดโอ้ย
อ๋อว่า โอ้ยโอ้ยป้า
ป้าโทป้าโทว่ามันมีชีวิตอยู่
ด ไว้มีแล้วเนาะอยู่ดีสบายวะ
โอ้โอ้โอ้ป้าสำบายดีสำบายดีอยู่โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ป้า ดเออ
เฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้ปลดปลาตัว
โอ้โอ้ ป้า
ป่า
อืม
เออปวดยากยากปวดปลา
ป้าป้า โอ้ยป้าไปเดี๋ยวคู่หนึง
มีตั้งแต่ปลาเข็ง
ตายตายตาย
ปวดยากปวดยาก
บ่เห็นกันเกือบเศร้าปีพ่อยุ่นไปล่ำน้ำกันครั้งสุดท้าย
ป้า ด เป็นหายเนาะ
เออ
บ่เห็นหน้าจักเทียไหม
ได้ไปหาร่องหาล่ำน้ำแม่เมาบ่
บ่ได้ไปจักเทียข้าแต่งัวอยู่เนี่ย
ว้ายได้ยินข่าวว่างัวหลายคักเนาะ
งัวเลี้ยงงัวไปบ่ได้
อืม
ผู้หนึ่งไปผู้หนึ่งอยู่
เสียงเป็นยังไงคู่มือนี่เสียงยั่งบ่
ฮะ จักแล้วจักว่าเป็นจั่งใดเขาขี้ฟ้าบ่แล้วจั่งใดบ่
ว้ายว้ายแต่มายามแล้วก็เดี๋ยว เอาเอาให้ฟังจักก่อนในก่อนได้ก็ได้จักคาของมือจักหน้าที่หนึ่งสินะ
เอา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 
เสียงพ่อใหญ่ประยุน เคยไปล่ำเพิ่นมีฮอดวงเนาะประยุนบันเทิงศิลป์สมัยสามสิบกว่าปีเอ้า
เอาเอาเอา เออปลาปลาไปเลย
เป็นนานแล้วว่า จางก็ห้าง
แสงอภัยฉลมพื้นเหลียงสีทอง พ่อแจงสอง ผู้ฟังเอ๋ยหมดทุกส่วนที่ควรมอง ใส่เลี้ยงล่องลงสู่พื้นพาชื่นระหว่างสวง
แต่อยาก
ภายในโลกกันใหญ่กวาง
มืดจะคือบ่
มีตั้งแต่ความสวยพระภัยน้วยหน่วยพัด
ย้อนแสง
มันย้อนเนาะมันจะเป็นบ่ายแล้วเนาะ
ผ่านมาเป็นข้าวคัง
บ่ายสองบ่สิบ่ายสอง
ในบัลลังก์ก็ยังโกโสภาตะวันโพ ท้องฟ้าโปร่งจากเมฆโค สายว่าโยยังแผ่ตอง มองแล้วเราสบาย เจริญ โลน
โอ้ ใส่ได้คือเก่าอยู่เด้อเดี๋ยว้
โอ ยว่ามันเบิด มือแล้วว่ามันอวยอวยคักอยู่
เต้
แม่น
เอาสู้ไปสู้ไป
ว่ามันชีวิตนี่สิไปบ่ได้เลยบาดนี้
บ่บ่เหลือไผที่หมู่พวกเขาก็
ไปหมดแล้ว
ไปบ้านเก่าไปแล้วได้เหลือแต่เฮาที่เบิ่งกันแย่งกัน
โอ้ยจังไหนยังวางสั้นเดียวนี่
อันนี้เสือสิบักร้อยกว่าปีพุ่นละเอาอยู่
โอ้ย
สาธุ
นำกันได้จักร้อยกว่าปีเนาะอ๋อสู้สู้สู้เออ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
สู้
อยู่
เออ
สู้สู้คัก
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เออ แน่นเอา บัดนี้ก็สิ
สู้คัก
ไปเบิ่งงัวแล้วสิไปหาแม่ใหญ่เมาสิให้แม่ใหญ่เมาล่ำให้ฟังจักก่อนสองก่อนจักสิเป็นจังไดบุ
เอ อไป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 
เลี้ยงงัวแทนแล้ว
เออ
ไปไปไปโอ
อยู่สุขภาพ้แข็งแรงเด้อพ่อยุ่นเด้อ
ยแม่นแม่นแม่นโชคดีโชคดีโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ครับครับ
นะ
อาว่ามันไปปลาพอแห้ง
มันอยากมืดอยู่
ว่าไปว่าไป
มืด
มันมืดมันอยู่ห่มมันมืด ต้องว่าคิดเบิ่งก่อนเด้อก่อนใด เวลาหายานาคา
ตอนลูกสาดน้ำห้อนใส่น้ำตอนนั้น
โอ้
ลูกไล่หนี
บ่วงลงเสียงห้อง แม่นึกว่ามาลีทอง หรือว่าเจ้าว่าบ่แม่น เบิ่งน้ำคอน้ำแขน ตามเหลี่ยมข้างสีหน้ากะว่าใคร ตามข้าลือกะว่าใจตรงต่อแต่สองเห็น ลูกจะเป็นตัวละพี่ สิบ่ดีพายซอย แม่คอยหาเจ้า วันคืนสิตายก่อน พอได้เป็นกองฟอนขอฝากพี่ฝากไข่ ซ้ำมุมอันมิงโม ชีวิตยวนมอไก่ หลงแล้วพอหลงแล้วบ่ได้ทวน ที่แล้วอดีพักอย่าง น้ำพวกกองเกียน ตั้งวงเวียนเป็นแถวอยู่เว้นระวังลอง คืนนี้เธอนอนข้าง อยู่กลางทางสายทอง จิตพะวงห่วงหอยข้านิ่งเอื้อเอาหา คิดเห็นแต่ใบหน้าหลวงพี่แล้ววัดตา ปรากฏมายืนมอง สองทางนำเลย ชีเตียนก้าวปางข้างเป็นโจรเก้าประกาศชีประหารชาติสิ้นสาวนางไห้แลนน้ำ ให้แม่กำเงินล้านขอประทานโทษพี่ ขอชีวิตอินทรีย์แล้ววัตไทยไว้พ่อมุมระวังเวร ข้าเป็นจนเจกาได้มัวปวดบำเพ็ญ คิดขึ้นมาทางหมูส่วนปนอนจนแจ้ง แสงอุเทนทองพลพระคันพรแก้วป่าพักอยู่กลางทงนา เมื่อยหมอกเจอจัดย่อยเย็นเนื้อว่าอุ่นกาย แล้วอดีจังยายลงจากกองเกียน ไปหาฟืนมาสุมก่อไฟให้มันฮ้อน นางกำลังเก็บถอน ลัวฟืนอุ้มแบกพอจะพ้นพุ่งใหม่โดดเห็นอายยังมา หลวงพี่หลวงพี่เรวัตหลวงพี่จริงๆด้วย เดินยังยัง บ่ไกลจากกองเกียน เหมือนเทพาอารักษ์ปั้นปอนคนให้มา พบ พ่อฉันมองเจอหน้าลีลาวดีมึนเมื่อยพ่อปานมนเวทกาคาถากุมก้อมใจ นางจึงได้ยืนเบิ่งลืมสติ ลีลาวดีนางปล่อยฟื้นว่าทันหู หลวงพี่ หลวงพี่เรวัตจริงๆด้วย หลวงพี่จำลีลาวดีได้บ่ค่ะหลวงพี่เรวัต ก็ลีลาวดีที่จะ อยู่กรุงสาวัตถี ที่ไปตายอยู่กรุงราชคฤห์จังใดหลวงพี่ หลวงพี่จำลีลาวดีบ่ได้จริงๆด้วย ฉันฟังคำหลวงพี่บอก ให้ปล่อยเถิดสีกา น้ำตาน้อง น้องตก อาปาปังทั้งสองตาม มือทั้งสองยังกุมบาเธอกุมกอดหลวงพี่ หลวงพี่มาสร้างเฝ้าบ่มีเอื้อเอาน้ำ จ้างปากเฝ้านั่งนำน้ำใจ จบแล้วจี ฟัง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 มาก่อนตัว ฟังก่อนแหลกลงมาก่อน ไม่ค่อยเล่นมือน้ำบอลเนี่ย
เล่นไปเล่น
อืม
เล่นเอาชิ้นนั่งรถ
โดนนั้นปีแต่กายอาย แล้วอาใจ บ่ได้ข่าว ที่แล้วอดีตเป็นสาวว่าคือข้าวก่อนจีกายเนื้อพองผิว แต่จิตใจเจ้ากำข้างเก่าบ่มีลืมมือเป็นงานพัดเชตพลดารามกวง คนทั้งพวงหลายลอยไหลลามลอนลัง เห็นแต่โซ่พันพายกายน้องอเนตน้อง บาดฟ้าสู่อีน้อง ใช้ไปอยู่แดนใด ได้หลายปีแต่ไกลกันบ่ชั่วพานเห็นอาย หรือใช้ไรลาน้องให้มองเดียวกันโศก แสนวิโอกวางอาย บ่หมายสอนผู้อื่นเลยผู้อื่นเลย นี่นา สิบกว่าปีที่ผ่านมา ที่คุณเลวาจากฉันไป แม้แต่ข่าวข้าวฉันก็บ่ได้รับรู้โอ้ว่าตายหรือยังมีชีวิตอยู่ มื้อนี้เป็นงานวัดเชตพน สิชวนพี่กนิกาน้องสุภาไปเที่ยวงานกันนะอ้าวพี่กนิกาน้องสุภามาพอดี มื้อนี้เป็นงานวัดเชตพนไปเที่ยวงานบ่พี่ ไปที่จ้า ลีลาวดีลำเยี่ยม มองบางคณะสงฆ์และเห็นองค์อันสุดพอมองทางพี่ สะดุดตาตำตอง ข้าวหลังข้างกอ มองลำผิวและหน้าตาชิวขาดคม ตานมพันผิวเนื้อแม่หลายปีบ่ลืมพี่ บังบ่ใดก็ยังดี งามกันข้าวก่อนจีหลายเท่าเพชรพัน ยังกะสันแต่เขา บ่เบาต่อดอมไผเอาไม้หน้าเอาไม้ก่อน
อืม
เอาไม้พักจะข้าวก่อน
ครับ
มาเอาผู้เฒ่าไปคักเถอะน้อง
อืม
ตานก่อนย้ายมาขาวอันก่อนเปิดฉากวางใดก่อนนี้
ใช่
ย้ายมาขาว ถ้าเก่าเจ้าจื้อของข่อยได้ดี
ก่อนเปิดฉากไหม
ก่อนเปิดฉากย้ายมาขาว จังจังจังมาเป็นพระหน้าขาวเงากำแพ้ตอนก่อนที่สองเด้
วาลีคือแล้วน้ำ
โอ้ยกันนั่นของลูกสาวตัวนี้
โอ้นวลละออง
สมปองนั่นละอ่อนกัน
ก่อนเปิดฉากย้ายหมาเขาไหม
นั่นล่ะเม็ดตึ๊บเลยนะ
อืม
พระหน้าเขาเน่าปั๊ม
อันนั้นตอนที่สอง
โอเค
อัน จะลองผากเบิ่งแผง ก่อนก่อนก่อนนั้นเปิดฉากย้ายมาขาว วาลี่กับของนางเอกตัวเขาเกิดแล้วนะก่อนม้าขาวเคยหากินแถวนี้ย้ายมาขาวเลยเราเคยควรไหม มันกับก่อนที่สาม
วาลีคือแนวน้ำ
อันนั้นของนวลละออง ได้มาเขาเนี่ยขอยชื่อได้แต่ตอนพระหน้าเขาเงากำแสงทองแสงแสงค่ำนี่ก่อนที่สอง ก่อนเปิดฉากชื่อว่าใดซ้ำ ก่อนเปิดฉากแค่มาขาวหรอของพ่อบางหันมันมวนอยู่มันชื่อว่าใด
ต้องเว้าเกินกันบ่ ต้องพากก่อนแม่นบ่
บ่แล้วมันจั่งใดล่ะ เพราะว่าอั่น ของแม่นี่ มันมันมีก่อนเปิดฉากอยู่
อืม
เปิดฉากแล้วก็พระหน้าเขาเงากำแสงทองแจ่มแสงธรรมขอน้ำเรื่องออกเลยผ่านอายุโกโหตูเป็นของทานผู้ฟังน้ำทุกสำรุนแบบ
จากหวยเป็น เบิก มอง
ลีลาวดีลำเยี่ยม
นี่แม่มองเห็นไหม
มองเบิ่ง
มันไข่มันบวม
คณะสงฆ์
กูมองนี่ข่อยเจ็บโอ้ย
เลยเห็นองค์อันสุดพอมองทางพี่
เจ็บเจ็บ จะเฮ็ดงานหลาย
สะดุดตาตำตองเขาดังข้างก่อน
มันเป็นน้ำเอ็นมันเป็นน้ำกระดูก
มองลำผิวและหน้าตาคิ้วขาดคม
มันจังใดมันใช้งานหลาย
ตะนมพันผิวเนื้อแม่หลายปีบ่ลืมพี่
เพราะข่อย พัก
เบิ่งบนใด
งานอยู่สองเดือน
ก็ยังดี
ตรงนี้ขาข่อยก็มีจอสามฟอง
งามเกินข้าวก่อนจีหลายเท่าเพชรพัน ยังกะสันแต่เขาบ่เว้าต่อดอมไผแล้ววัดไปไกลตากะจมน้ำบ่ไหว
ขาบวมบ่หางซ้ำ
เว้น บาดมาเห็นข้าวนี้ชายนี้ไปเพศใหม่
มันมีขาดอยู่หม้องนี้ล่ะหลังตีนนี่หม้องนี้เจ็บเจ็บ
บ่สงสัยดีๆตาฉันกี่เบิ่งเอา แม้นผู้ใดสิเว้าคำอื่นมาถมก็บ่วางสายตาจากสงองค์นี
เจ็บเจ็บ แต่ว่ามันเป็นน้ำเอ็นบ่
้ ลีลาวดีที่มองเศร้า มาโดนแล้วลวงพี่ โอดพอแยกไฟนี้มาเยี่ยมเบิ่งพานาง ตาบ่วางเจ้าหัวไอองค์ชายผู้หมายมาดพอดีตาฟาดตองตำแต่ต้อยกัน ความกระสันเมื่อยมอยเย็นเฉียบลงใน คิดเพิ่งรู้ใจไผ ผู้ฟังลำนอง การมองกันสัมพันธ์เข้าใน
เนี่ยสิ กระดูกมันสิเป็นหม่องเป็นหม่องอยู่
ใจปลื้มเปิบเอิบอิ่มเอาหอดเท่าใจเจ้าส่วนใน
มันบ่ทันหาย
พันละนาบ่ได้ไงคิดเบิ่งไผก็ได้
โอ้ยเหลือตัว
คนเฮาหนอคันบ่ตายของกลับไว้คืนโง่คง
หมอแค้นเฮาเนาะ ว่า ว่าจะไปหาเนาะ
จิตพะว่องไม้มันอันปานเชือกปานข้าวนี่นอโบราณกราบขึ้นมาอีกแล้วดวงแก้วสิ่งไม้
เอาฮอดเคียงเสียงมาเอาฮอดรถมา
มืออื่นเศร้าบ่ต้องเอาหาภัย ฉันสิเตรียมอาหารส่วนดีรอไว้ มาคอยทางป่าทวานมองพอต้องสิร้องให้พอเห็นอายทองเที่ยว สงหักบินทบาทเศร้าสิคอยเบิ่งเลวัด ตัดสินใจคนเดียวสิเลิกลาเมื่อปาน
นี่นี่อันนี้คือนี่บ่มีบก บ่มีแหวกผู้ใด
เออ